สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องรอบเย็นมาอีกแล้วนะพี่นะสำหรับยอดเย็นวันนี้ก็1ชุดแนวนะบอกเลยว่าวันนี้นะพี่นะเด็ดแน่นอนแนวของเราเก็บเงินปลายทางเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วพี่แนวก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไม่เลยกันพี่สำหรับรายการแรกนะครับรายการแรกเป็นพ่อแก้วเลยพี่หลังแบบเนื้อสวย หลังแบบพี่ดูดิเนื้อออกกะลาเลยแนวน้ำโผผงคุกรักออกโซนกะลาเลยพี่น้ำหลังแบบ เนื้อมันต้องอย่างนี้ดิพี่ใช่ไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เอา300 บาทนะพี่น้ำหลังแบบเนี่ยครับผงคุกรักครับพี่เนื้อออกโซนกะลาเลย เอา300 บาท นะครับองค์นี้นะพี่นะครับ300 บาทพี่ดูเนื้อเนี่ย แบ่งปันนะครับ300แบ่งปัน300แล้วก็แนบนะอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรพระร่วงคางเขาปะสุโขทัยอ่ะ แนวใช่ไหมพระร่วงอะไรคางเขาเนี่ยพี่แนวนะบางทีก็ลืมแนวบางทีก็ลืมชื่อเอา400 บาท นะครับสุโขทัยพี่ แนวพระร่วงคางเขาแนวสุโขทัยเนื้อสวยแนวร้อยปีรอยแย้มรอยล้านน้ำนี่คือรอยธรรมชาติของเขาแนวนี่คือร่องรอยธรรมชาติของเขา400 บาทนะครับ เอาไปว่าเป็นราคาแบบแบ่งปันแนวนะเป็นราคาแบบแบ่งปันพี่400 บาทนะครับ เหรียญปู่เอี่ยม นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับพี่นะปู่เอี่ยมวัดหนัง สำหรับเหรียญนี้นะพี่นะมีความสวยนะมีความเก่าพื้นผิวแห้งนะครับมีความสวยความเก่าและพื้นผิวแห้ง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ด้านหลังก็พี่หลังยันสี่ นี่ครับต้องใช้คำนี้เลยพี่หลังยันสี่ ยันสี่สวยมากนะไม่ได้สวยธรรมดาพี่นะสวยมากหลังยันสี่300แนว300 บาทหลังยันสี่นะครับแล้วก็เหรียญนะซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นตัวหนังสือเป็นแท่งขึ้นมาเลย ผมไม่มั่นใจว่าออกปีไหนพี่นะนะครับเพราะว่าได้เดิมมาพี่ปี 2500นะครับรุ่นไหนอ่ะนะครับรุ่น2รุ่น3ไหมนะครับเราลองดูนะพี่นะนะครับพี่ท่านใดถนัดแนวต้องจัดเลยพี่เหรียญนี้เอา300 บาท นะครับ300พี่นะพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะเบาๆนะครับเบาๆแบบเขย่าใจพี่นะครับแล้วก็สมเด็จนะครับเอาวัดเกตตรงนี้ก่อนนะหมายเลข1นี่ไหลตรง7ชั้นไหลตรงนะไหลเขาจะเป็นเส้นตรงเลยไหม นะครับไหลตรงก็พี่สวยเห็นไหม เอาเนื้อหนึกเลยดูเนื้อดิ เห็นไหมเนื้อหนึกเลยพี่ ไหลตรง วัดเกต แนวไหลตรงดูด้านหลังนี่ร่องรอยลายนิ้วมือนะเนื้อมีความแกร่งความแห้งนะครับเนื้อมีความแกร่งและความแห้ง สำหรับองค์นี้นะครับเอาไป เท่าไหร่ดีอะนะครับเอาไปเท่าไหร่ดีเอา300แล้วกันพี่หมายเลขหนึ่งนะ7ชั้นนิยมพี่7ชั้นนิยมพระสวยนะครับหมายเลขหนึ่ง นะครับหมายเลขหนึ่งครับพี่300 บาท นะครับใส่ซองเลยนะครับหมายเลขหนึ่ง ขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาที่พี่นะหมายเลขหนึ่ง300 บาท หมายเลขหนึ่ง300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่พระท่ากระดาน นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยนะครับพระท่ากระดานอันนี้บางเจี๊ยบเลย เนี่ยพระท่ากระดานครับพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย ท่ากระดานเอา300 บาทนะพี่ นะครับสำหรับพระท่ากระดานนะพี่นะนะครับนะเนื้อแบบเนี้ยนะ300 บาทนะพระท่ากระดานอันนี้ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับนะไม่หนักเท่าไหร่ด้วยองค์ต่อไปนะพี่นะนะครับรูปหล่อ นะครับพิมพ์ขี้ตาเนี่ยหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาพี่เนี่ยหลวงพ่อเงินบางคลาน เนี่ยหล่อโบราณหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยพี่นะเป็นหล่อพิมพ์ขี้ตานะพี่นะพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวยจริง นะครับสวยผิวเดิมๆเอาไป300 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่300 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่นะครับนะนี่เป็นเบตงนะครับนะเบตงโอ้โหพี่ยาขัดแดงเดิมๆเลยนะครับเบตงยาขัดแดงเดิมๆเลยพี่ สวย นะครับเขาเรียกว่าพระสวยและธรรมชาติ นะครับพระสวยและธรรมชาติเบตง นะครับหมายเลขโค้ด319นะครับ319พระสวยพี่300 บาท300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับเลี่ยม3ห่วงของกำแพงเพชรรูปทรงหยดน้ำครับพี่ นะครับเลี่ยม3ห่วง กำแพงเพชร นี่จะเป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับนะพระได้ดูพระแบบว่าเขาได้พระได้สวย และได้ความเป็นธรรมชาติ พระได้สวยและได้ความเป็นธรรมชาติ เอาไป300 บาท นะครับดูดิ300นี่ครับ300เป็นราคาแบ่งแนวนะเดี๋ยวแบ่งได้แบ่งหมดเลยพี่วันนี้แนวมาเพื่อแบ่งแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นะครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับพระครูลุ่ง นะครับ2484พระครูรุ่ง2484 300 บาทครับพี่นะครับราคาแบ่ง300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพระปิตาหลวงปู่เอี่ยม โอ้แล้วพระยังสวย นะครับแล้วพระยังสวยเลยพี่พระปิตาหลวงปู่เอี่ยม นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆพลิกนะขออนุญาตค่อยๆพลิกให้ดูเนี่ยเป็นไงนะครับหลวงปู่เอี่ยม สวยมาก โอ้โหเป็นไงพี่ดูดิ ทองเดิมๆพี่เนี่ยครับต้องใช้คำนี้นะพี่ทองเดิมๆเนี่ย300ปูเอี่ยมนะครับนะปูเอี่ยม300องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับนะจอบหลวงพ่อไปนี่เนื้อออกขาวๆพี่นะครับนะสำหรับองค์นี้ไม่นะเนื้อออกขาวๆจอบหลวงพ่อไป ดูเนื้อเนี่ย จอบพ่อไป ด้านหลังครับพี่2478นะครับ2478 2478เอาไป300 บาทนะครับ2478แล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อว่าน นะครับเนื้อว่านพิมพ์เล็กครับพี่รูปทรงกักไม่ขีด แล้วเนื้อนี่สวยมาก นะครับและเนื้อนี่สวยมากสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะ ดูด้านหลัง เนื้อเขาจะออกดำๆหน่อยนะครับเนื้อจะออกดำๆหน่อยพี่ พระนี่โดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับพระโดดเด่นเป็นธรรมชาติ300นะครับ300เนื้อว่าน300เนื้อว่านเนี่ยพี่เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเนี่ยครับกับองค์ต่อไป สำหรับองค์ต่อไปเป็นเหรียญพี่นะวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะเหรียญหลวงพ่อกัน ผิวเดิมๆเลยพี่เห็นไหม เหรียญหลวงพ่อกันผิวเดิม พ่อกันเอาไป300หลวงพ่อกันวัดพญาต300 บาท นะครับ หลวงพ่อกันนะพี่นะ300แล้วก็องค์นี้พี่แนวนี้จะเป็นพระร่วง แนวสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระร่วงเนื้อชินครับพี่ไขเดิมๆไขสวย นะครับไขเดิมและไขสวยพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูไขเนี่ย ไขเดิมและไขสวย ด้านหลังก็พี่หลังลายผ้า อันนี้เป็นร่องรอยลายผ้าเดิมๆนะ ครับเป็นร่องรอยลายผ้าที่ต้องใช้คำว่าผ้าเดิมๆพี่ องค์นี้เอา300พระร่วงนี่ครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่นะครับ300วัดเกตนะครับน้ำหมายเลข2ครับพี่นี่เป็นพิมพ์6ชั้นสวยนะดูพระเนี่ย เห็นไหมดูพระเนี่ย6ชั้นพระสวยพี่ นะครับ6ชั้นพระสวยมากอันนี้เขาเรียกว่าพระกดพิมพ์มาเดิมๆเลยพี่นะครับ6ชั้นอกตลอด ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย ยังมีค่าแป้งบางๆเลยพี่นะครับดูเนื้อด้านหลังนี่พี่เอ้ยนะครับยังมีค่าแป้งบางๆเลย หมายเลข2 300 บาท นี่ครับองค์นี้พี่นะหมายเลข2แล้วกันพี่ดูพิมพ์เลย เอาพระเดิมๆมาให้เลยพี่นะเอามาแบ่งปันให้หมายเลข2นะครับหมายเลข2ไป300 บาทนะขออนุญาตใส่ซอง นี่ครับหมายเลข2 300เนี่ยพี่ดูหน้าพระนะพี่นะพระราคา300พี่ดูหน้าเนี่ย สุดๆนะครับนะบอกเลยว่าสุดๆรูปหล่อ อันนี้เป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้าย รูปหล่อพ่อคล้ายเอาไป200นะครับรูปหล่อพ่อคล้ายแนวนะเป็นสายใต้แนววัดสวนขัน รูปหล่อพ่อคล้าย200 บาทนะครับโอ้โหพระสวยมาก พ่อคล้าย200 บาทนะครับ เดี๋ยววางแยกก่อนพี่เดี๋ยววางแยกก่อนพี่นะครับ200แล้วก็องค์ต่อไปนะครับสมเด็จหมายเลข3พี่นะครับด้วยความหนึกนุ่มนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ดูเนื้อด้านในเนี่ยนี่ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะครับในพี่ดูเนื้อด้านในแนวด้วยความหนึกนุ่มแนวนะเขาเรียกอะไรฐานนะครับฐานพระนี่เป็นเส้นเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับฐานพระนี่เป็นเส้นเป็นสันเป็นแท่งเลยพี่ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับอมเหลือง เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วอมเหลืองครับพี่นะครับแล้วดูเนื้อด้านหลังเนี่ย โอ้โหเป็นไง มวลสารเป็นเม็ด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 ระยิบระยับในเนื้อพระเลยพี่ เอาไป300นะครับหมายเลข3หมายเลข3 300 บาทนะครับมาหมายเลข3นี่พี่นะครับขออนุญาตหาซองใส่ก่อนนี่ครับขออนุญาตหาซองใส่ก่อนพี่หมายเลข3ต้องใส่ซองใหญ่ไปเลย300พระสวย เนี่ยพระมันได้มาเดิมๆไงผมก็จัดให้พี่ๆเลยนะครับไม่มีกั๊กจัดให้ตลอดนะครับ ไปองค์นี้พี่พระกิ่ง สำหรับพระกิ่งพี่นะเป็นพระกิ่งอุปคุตถือหอยสังเนี่ยพระกิ่งอุปคุต ถือหอยสัง นะครับนะกิ่งอุปคุตถือหอยสัง300 บาทนะครับ300 บาทพี่นะอุปคุตถือหอยสัง เอาเป็นราคาแบ่งปันพี่300 บาทนะครับอุปคุตถือหอยสังนะครับ300พระกิ่งไม่ทราบที่พี่ เอา200พี่พระกิ่งไม่ทราบที่ถือว่าผมแบ่งให้แล้วกัน นะครับพระกิ่งไม่ทราบที่เอาไป200 บาท นะครับนี่คือราคาที่เราแบ่งปันกันจริงๆนะครับนะนี่คือราคาที่เราแบ่งปันจริงๆพี่ พระสวย เห็นไหมพระสวยเป็นธรรมชาติ200 บาทครับพี่นี่ครับดำเดิมๆนะ200นะครับ200 บาท200แล้วก็องค์นี้อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นอะไรเดีย เป็นลูกกอกหรือเป็นอะไรไหม เขาจะมีเนี่ยเศษมวลสารเนี่ย แปะติดอยู่ด้านหลังเนี่ย1ก้อน น่าจะเป็นวัตถุอาถรรพ์ชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ต้อง ผู้ที่ชื่นชอบของแรงนะเอา200 200 บาทนะครับผู้ที่ชื่นชอบของแรงพี่ต้องจัดนะครับ ต้องจัดแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่โตกับพี่แช่น้ำมนต์นะครับแช่น้ำมนต์หลวงปู่โตนะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้แล้วเนื้อนี่หนึกเลยทั้งหนึกทั้งการลงแช่นะครับเห็นไหมเป็นเนื้อเป็นคราบเป็นฝ้าเป็นไข่เป็นชั้นนะครับมาแบบครบสูตรอยู่ในเลี่ยมเก่าครับพี่นะบวกกับความวินเทจ แล้วดูด้านหลังอันนี้เป็นหลังยันดวง นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นหลังยันดวง300 บาท นะครับ300 บาทนะครับหลังยันดวงหลังยันดวงแล้วก็สมเด็จองค์นี้ ไม่ธรรมดาพี่นะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่เกศทะลุซุ้ม คาบแป้งเห็นไหม เห็นคาบแป้งไหมพระบางพระไม่หนา นะครับรอยปีบรอยแย้รอยลั่น นะครับเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับนะพี่ดูคาบนะพี่ดูคาบดูเนื้อเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหเป็นไงพี่นะครับคาบแป้งเดิมๆนี่ครับคาบแป้งเดิมๆพี่ โอ้โหนี่สุดจริงพี่อันนี้สุดจริงนะครับสวยมาก เอา400 บาท นะครับเอา400 บาทพี่ดูเห็นไหมรอยปีบรอยแย้รอยลั่นรอยปูไต่รอยหนอนด้น นี่ครับมาครบทุกรอยพี่หมายเลข4เอาไป400 บาท หมายเลข4นะครับ400 บาทเอาแบ่งปันให้นะครับหมายเลข4ขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคานะครับหมายเลข4 400 บาทนะครับหมายเลข4นะพี่นะ400 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยรายการต่อไปจะเป็นองค์นี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อเงินบางคานปะเนี่ย นะครับเจ้าสัวหลวงพ่อเงินบางคานใช่ไหมพี่เอา200แล้วกันพี่นะแบ่งปันเลย เนี่ยด้านหลังจะเป็นบรอตัวยันแบบเนี้ยพี่ ไม่เคยเจอพี่นะเอา200แบ่งปันให้200 บาท นะครับแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะครับ200 บาท200 บาทแล้วก็นะครับองค์นี้โอ้โหองค์นี้สวยมากนะครับบางขุนพรหมพี่ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับอันนี้หมายเลข5นะโอ้ดูเนื้อดินะครับดูคราบกรุดูเนื้อนะครับดูคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับนะคราบเขาได้แล้วหูคราบฟองเต้าหู้ขึ้นมาด้วย สมเด็จบางขุนพรหมพี่แนวองค์นี้นะ นี่ดูความแกร่งด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเนื้อจะมีความแกร่งเก่าหนึบใสนุ่ม เนื้อแกร่งมาก400 บาทเนี่ยสำหรับองค์นี้พี่นะหมายเลข5 400 บาทนะครับนะหมายเลข5นะพี่นะองค์นี้400 บาทนะครับเป็นราคาแบ่งปันครับพี่นะครับหมายเลข5ของเราเนี่ยครับเป็นราคาแบ่งปันนะครับหมายเลข5 400 บาทนะครับขออนุญาตเขียนหมายเลขครับพี่ นะครับขออนุญาตเขียนหมายเลขนะพี่นะหมายเลข5 400 บาทนะครับต่อเนื่องกันไปครับพี่นะครับกับองค์ต่อไปเนี่ยอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม หนองหลวงฐานสูงอีกหนึ่งองค์ นะครับหนองหลวงฐานสูงอีกหนึ่งองค์พี่นะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพี่แนววัดหนองหลวงนะครับร่องรอยการตกแต่งต่อไปพี่ร่องรอยการหล่อโบราณนะครับนะ อันนี้คือเขาเรียกว่าครบสูตรนะ ตะไบกลืนๆเลยพี่300 บาทนะครับ300 บาทแหวนพี่รอดอันนี้เป็นพี่รอดเก่าพี่ ดูรักที่ลงไปเดี๋ยว อุ้ยแห้งแก๊กเลยพี่ แนวแหวนพี่รอด แหวนพี่รอดเอา600 บาท นะแหวนเก่าพี่นะแหวนเก่าพี่รอดนะครับขอ600 บาท 600 บาทนะครับ ศิวลี นะครับศิวลีน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่นะนะครับเนื้อสวยหนึกเลยเนื้อสวยหนึกนุ่มเลยเนี่ย นะครับเป็นพระเนื้อดินเก่า ศิวลี ด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังจะมีร่องรอยลายนิ้วมือพี่ นะครับด้านหลังจะมีร่องรอยลายนิ้วมือ โอ้โหปึกเลยอะ นะครับปึกเลยพี่ดูดิ ศิวลี300 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะพิมพ์ปั้นเนื้อผงคุกรัก นะครับเนื้อผงคุกรักพิมพ์ปั้น ดูด้านหลังเนี่ย300 บาท นะครับผงคุกรักอยู่ในเลี่ยมนะแนวอยู่ในเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้พี่นะผมก็ได้มาแบบนี้แหละแนวนะเอาแบบแบ่งๆอะไรไป300นะครับนะเป็นพ่อแก้วพี่แนวแบ่งปันให้นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับธรรมชาติเลยมาแบบนี้เลย แล้วก็องค์นี้พี่รายการสุดท้ายรายท้ายสุดกับพี่หมายเลข6อันนี้ฐานแซมถ้าไม่สวยถ้าไม่เนื้อเน่านี่ไม่รู้พูดอะไรพี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหมวลสารแน่นมากพิมพ์สวย ร่องรอยการใช้งานชัดเจนและเป็นธรรมชาติ ร่องรอยการใช้งานชัดเจนและเป็นธรรมชาติ ดูด้านหลังเนี่ย โอ้โหความหนึก นะครับนะความหนึกใสแก่งเก่านุ่ม ดูเลยหนึกเลยพี่เอ้ยนะครับเนื้อมวลสารแน่นๆเลยอะ องค์นี้ผมเอา ฐานแซมนะครับฐานแซมผมขอ500 บาทเนี่ยหมายเลข6เนื้อหนึกมากนะครับหมายเลข6ขอ500นะครับนะขออนุญาตหาซองใส่นะครับนะขออนุญาตหาซองใส่ครับพี่หมายเลข6นะครับนะหมายเลข6เอา500 บาท นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใครสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ